khỏi bảo le, cha, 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 พอใหญ่เมาแล้วพอใหญ่เมาแล้ววันนี้คนโบราณใจพะว่าห้าสิเมาเอาไปเมาแล้วว่าอู่เมาดังไ่เขาไ้ขายไอพีดเบิ่งเด้อก่อเอ่อันนั้นยังลาทุกเอาไปลำตุกลูงตุกลุงอยู่อยู่เทียงนีมีบาตอนมีนี่บอกเอาหลอดไปเอาก่อนจใจเงินน้ำหนังเลยบ่ได้ได้ลูกอันนี้ไรจะตัวลูกไย bao luôn bao luôn mưa có thứ mưa đấy mượn à phải luôn đi đấy nè hay vô trai lăng đấy bát hồi đấy hồi nhảy hồi <laughs> chưa lụa coi, nè dài lắm cần mi nhang ở mưa tung luôn vai ok ok tung hà đẹp là hà là bao đấy hà phải à phải mưa ใชจ่ายเงินน้ำหนักไรใ้มาจ่ายน้ำหนังไรเจ้ารักาอ๋อขอ้ารุงราเต่ามาทำไรลูกหก็เก่าวายห้ได้ไหมห้เดี๋ยวพ่อจะไปตัวกันเนาะบอกองสื่อคงบ่าข้แนวติตัวกันนี่ลูกไข่ใส่ลูเจ้าแม่บ่แม่นสำนักนาบอคือกันกับเจ้าโอย่พูดจากเสื้อไปลูกแฝงมะโอ้บ่ลูกักลูกแฝงลูกข่ไแม่นมบนไรเมียมาทำไร มันมาข้าวเขายุดมันข้าวเขาชุดมนข้าวเน้ยลูกหลานบอกแล้วเจ้าอย่ากินหลายเจ้าอย่ากินหลายพ่อขึ้นยช่วยเราสิบพันเสียฟันเอออันนี้แลเดาเงินวะเออกรแล้วแต่พ่อใหญ่ที่ช่วยนั่นสิบพันเสียฟันเขาช่วยลูกมันร้ายครัมาช่วงมันหมานมันมันเป็นแนวการบังคับกันเนี้ยแต่นี่เป็นอะไรลูกเอว้งไหมเออลูกเองแต่ลูกเองคือนมาช่วยงวดเป็นโตเลยเป็นบ่อเถาะท่านช่วยงวดเป็นโตเเป็นยังมันจัง แค่กว่าสิพันาวัดโอ้ยชอยมันเราเมียก้อนยังยิ่งชอยเอาฮะแล้วตัวนึงมันบอกจะจะชอยงว <c oughs> อัว,อวองบ<น>อมมนะาไมไดก่อนชอยอยู่หรอลูกเองเลยเออลูกเ,เองลนมะันโคนมันถูกบอนเนี่ถบอลลูกพอเชี่ยวไม่เชี่ยวอลูกเอยเลยบักอันนี้เลยชื่อจะได้หจักืออ่เเออบอเยเฮมยงบอกอยามาบจากสือลูกตัวเองโซ่เด้อ มนน่ามันาเลยมาช่งมันน่อยช่ยมันเอาลูกช่วยแล้วยามเขาจะมีการยงนยามได้มาเชียเงียยามได้่เียจะด้ีดวพเกินเดือนช่งเดือนนี่เอกชวยช่ยงวดตัวหนึ่งเนาะบ่าวาดอกสิบพันเช่าพ่าก็ยโอ้ลงเจะไปซอยสิบพันเช่าพับกวอะไรบากนะชวยใจเด้เนาะฮะมันใจพออะไแม่นจะบอ โอ้ยกบพอกระพี้ยังไม่มามาให้พอยไหมมาเขาก็ให้เด้อนั่นบ่ไม่ใช่ใช่ใช่พอได้บอองไรไหนลูกเชี่ยวค่อยกะมันเกิดบือสูบอนเขาว่าแต่เกิดถึงวอนมั็นลูกเจ้าบอลูกข่อยลูกบ่อนะเจ้าบอเขาเกิดถึงวอนหรือว่าจ้าเสินตัวน่ะฮะเออลูกพ่อนั่นนี่นะลูกเจ้า เออลูกพ่อมันเกิดแต่พ่อพ่อยมีการมีงานพ่อก็ซอยเาที่แต่ว่าข้าวจักก็พ่อชอยก็สิบปันเาวเขาปลาแล้วเขาก็สิบอกอยู่หรอมีการมีงานเขาก็แห้งเสื้อเนาะกันว่าขึ้นนอตพ่อพ่อเขาปาเนาะสิบปันเาปันพ่อเขาปาดเนาะเรียว่าเสนชองเสนจังหวะเนาอเราเห็นมินแฉะ เมาแล้เมาแลวบอกว่าจะกินลายจะกินลายไมาบอกเคยเห็นเงินแสนบ้าเมืองเย็นหลานว่าว่ไรแมันแเป็นคลองคองก็ต้เติมเอาช่วาคองช่องล่างช่องล้างช่องล่างช่องล่างนะใช่บ ก็ท <c Ris ky> ิ no? ้นีกะไ่ยังถือบ่ชุดพอแล้วนะบ่เซบทิ้ถือกระตอบถือกล้งเห็น้ว่หอยามีอยู่บ่จังว่านเลยจังหอยยังหอยันห่าแล้วเป็นไงแ้เจอเลนี้่ตัวนี้บ่เออ่นีเนาะ้นเห็นรเ็นเลียงคือกันอยู่เออแม่ละก็เรี่นเห็นขึ้นเนนองนนนี่ à anh ừ. à, gặp bất chợt ừ. thôi là con đây kỳ đại, bỏ, xài thì bỏ mưa

จำ่มนอกเนาะโอ้แตคนคนเข่าโอ้แสบเนาะเข่าเนี่คนคัดพวดวดที่มืออะไมือเนอะไอ้โอบ้านกระปูแล้กินกินมากอกเหลือมก็แจวคนละกันกินมากอกเหลือม

ช่องแสนการเคลื่อนในช่องห้องจะแข็งโอ้ผมมีผิวอยากเคลื่อนมาแต่ก็จมเล้วมัน้ไว้นี่ก็ได้โมมันไปใส่ขึ้ยังมีแต่สามตัวมันมามันก็มาขี่ใช่ไหมขี่สนามนามกับบาดทุกคนเอ้ยมือนี้เป็นมือกับบ้านมือสุดท้าย กำหนดเท่ามาอยู่นี่ตั้งแต่สามวันเท่านั้นนะเพราะว่าเวลาเขามีบุหรี่ทุกคนแล้วก็เอาเฮียงสีลงเมื่ทรงพวกอ้ายเนี่ยแ้วก็ทีมงานเท่านี่ส่วนที่เรือเพิ่นเพิ่นก็ยังอยู่ยังสีข้นพ่นอยู่ปลาเพิ่นอยู่เทียงถ่ายังผ่านท่องแท้ผ่านกุ้งแล้วก็ผ่านสีเพื่องแล้วก็บบ่าวต้อมทุกคนเลยหายพวกเพิ่นถ่ายเทียงบ่าวเฮียงกับผ่านม่องกับสีลงเมื่อข้าพ่อกับเมื่อเมื่อทรงพวกอ้ายแล้วก็สีกราบขึ้นมาใหม่ทุกคนเลย กะจักสี่ช้ำได้แหละบางทีขันเมื่อยกัสิบุได้ขึ้นมาแหละบอกพวกเพื่อนได้แหละการมาพวกเจ้าอยากลงกัลงก่อนเลยเด้อโอ้สมุนไพรอยู่ในป่านี่จะกุมหูงจักไล่ที่เนาะเออไล่เออหลยงเกกใส่สมมุติไผ่เออเออขันสิว่าด้วยมันมันไล่อยู่ในป่าแต่ว่าเขาเขาบุหูงจักใส่เนาะ ต้มน้ำกินเแม่นนอเลยอืมนี่เจอหอมใบม่อนม่อนอ่ะนบ่ต้โต้าใช้เลียงอ่ะนะบ่เลียงตต้ดวงหันเนาะเออ Ôi, luôn cả đây. Ừ. À. hôm qua, cả qua, hôm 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 qua, thắt đại bông tắt tắt con cái đấy tắt ờ ừ, tắt là cả lốc ăn. Mà phì, mà phì. à ma phi ma phi à ma phi tự hạt đấy này bò hấp dầm hóm bò ô nên nặng bò Các bạn hãy đăng kí cho kênh เป็ดขอเป็บขอบานเที่ยนี่บาเฮี่งเาอกกิจงานว่าถ้าว่ามีโอกาสได้ขึ้นมาอีกเที่ยวใหม่หรือว่าแล้วเวียกแล้วงานอยู่บ้านพวกข้าจะึ้นมาหาป่าไปทุกคนเลย สิมาหาใส่เบ็ดหาใส่ม้อหาป่าละบางที่อาสิลงเชนวนทุกคนเลยหรือว่าบริลงสชนวนกัสิมาหาป่าแถวนี้แหละใกล่ที่พักข้าวหลยเท้าหงายไงมันมีน้ำเลยน้ำบินแม่ มันไม่ยอมตัวนี้ได้สิยันน่าได้งบ่นี่โมเนแหงแังสารกำลังเชี่อโคงเอ้ามีตัวงแหงกินแล้วจุกจักสรคุลมันดียังไงมันลุงคอมันลุ่งคอป่ะเจ็บคอเจ็บอันนี้ทีตามขอมือขอตีเนาะคอดคุณภาพนะเออเนาเมือ เป็นประดงกะเพื่ะไรบ่ประดงคอประดงคข้ายกันเลยเนาะประดงคอมลนจะเสดสอนที่่าคอหวงอืออืออือเว่าบทันบาดเจ้าบทันหอดเป็นประดงคอเออเรีนว่าคอข้ามันหงมันมืกบักไรผ้ามาป่ากับบริภาไปครัวซำไหนตเง้ตัวเดียวมึอไนเห็นตัวเดียวนะมือมา มึงไปกระพานม่กันได้เด้ไปจ่าโมมารอบนาก่อนไอสิภาพไปฮะรอบไปนลำจอดได้ไอ้มูตัวเนาะตัวตัวตัวมันขาดออกแต่กับดาบคอยหลักไรมอสหันท่าเอามาไล่ตอนหันทันมูตัวน่ะตัวมันหลุดกับดาบคอยมือนไปสศกอะลองเอาเบอร์เอาทิมเบอร์ทิมงานแลเด้อขึ้นง่อยหิน เท่านี้รขึ้นมาจ่อยมือหนึ่งช่มือกนกาวัดลลมืออะแล้วมือนึ่งช่งมือนขึ้นิีมือเมียนเครื่องเนดเข่าจะแก่จบอเขาขอย่านป้ายเขาแก่เฝ่ารดขาดแล้วแล่นขึ้นมาน้ำทิมงานเฝ้ารดขาดคอยกาแฟเชื่อมทำเนียคอยแมนบอทาเข้าบิเวดกับมันกับข้าคงเดาอึบอ๊ออ อ้าไปบานนี้ลงผู้แล้วบานนี้ใครแน่ดอกลงครกยครกวยยางข้นพันยางข้นไม่ดูเขาแถวหน้าเขาตูะเขานไเขาพ่นไัก้งมื้อเช้าไเสือจะพาคุไปจะหึมั่เ้ายไมันง่ีแก้ทักอืมคอยเมื่อ้านยาเชี่อชีพบ้าน chắc muộn là sáng muộn lấy xì múng thôi phải phan nhảy mao thưa con ơi เมื่อยแห้งย่างมานี่ประมาณ2ไกิโล25กิโลเกือบ30เอาไปมาแต่แม่ย่างแต่แม่ย่างกลับคืนมาสารวัตรนี่ฮอดแต่เฮิงล่ะโดยเฉพาะแม่นมือขื้นมือขื้นนี่ย่างเบิดมือยังบ่คืนอีกย่างเบิดคืนสอดแจ้งตับอันตรายลี ถอยถอยถ่ายไม่ใส่ยังขักเนาะถอยถ่ายไม่ใส่ประกวดหรอ,อ,อ,อห้วยนักเอาจะได้เหรอตู้คือผมไปเบิ้งกับดักเขามันถึงหมูเฮ้ยจีจกักเน่ยตู้ใส่กับตู้อยู่ปากทำเน่าบรุดไปตนาตตาเขา จนตีนมันเน่าขามันเน่าเขาไปเขากระลังเขากระลังสิทับเขาไปกระลังสิทับพอดีพอดีมันเห็นเขามันลุกขึ้นมันกระเล่นปุดไปเลยเนี่ยฮะโอ้ยจนมันเก่าบอลมันถือหันมันถือประมาณสามวันเลยเขาไปกับไพ่สได้ทับมาหนึ่งเขาไปกับขาดคือเก่าบางที่มันอาจจะบุคคลถดตัวไปพนานเพื่อนว่าว่าพานมองขึ้นไปหันย่ามมันเป็นช่าง บัดเพื่อนนั่นผู้ห่างเท่ๆนี่พวกพยายามเพื่นยามตั้งแต่ช่องลังเพื่นยามเพชรเจ้าจะบาดนี่จะเห็ดคอยนักอะไรจะเห็ดเห็ดยใหญงไปพดอันอันไปแช่ในอันที่หลักเขาสองยูทูบคอยไปแช่ว่าผากเมียสุธีรักเนี่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นใช่ไหมเอาเพื่อนต้องมีสักวันเไปแช่ไอ้ ออโอ้ชปเส่เส้สองเมียพันใหญ่โม่งมองเอาเป็นเอาอันยุบข่เช้เวลาเขายบไข่บอแมนมาลากเขาเมียเจ้าไขเช้อะย่างนึ่งเขาย่างนึ่งเนาะบเนีเขาเขาก็ไจะได้แล้วพาไดบ่โอ้ยผู้ที่ตามประพันแล้วบชนะพูดอยู่ว่วันที่ไบ้านนี้ ครับเป็นกครยอะ้ยผนมองครับทุกคนยได้ได้เคุณกยแอยู่นี่ไเ เป็ดน,นี่บอกงฮัมผัดทองบ่อมาบอ่อผัดทองบอ่บอีน่นัปโมผัดทองกับผัดกุง้งสีนอ่นซับจิปโ,ปโปมจิโปมหลายาเย็บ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 กําลักบยงเนาะ đây các bạn, đâu phải ra được.